ID บ้านเธอ ไม่กล้าพูด ID บ้านเธอเลยว่า เอ๊ะสร้าง ID ดีกว่า ว้าว ห้องของยันจัง ห้องของยันจังใช่ไหม Copy ID เลย เอามานำกดตรงนี้นะ
เอามาตั้งไว้ไหน
แล้วก็ Copy แล้วก็กดโอเค กดดาวน์โหลด ถ้าของใครไม่ได้นะ เดี๋ยวพี่สอนอาทิตย์หน้านะ สอนอาทิตย์หน้า
แม่กับยุ้งกันแม่ก็มันตั้งไหน
นะสอนอาทิตย์หน้า
เนาะช่วยวางไว้
อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ อาทิตย์หน้านั่นแหละอุ้ย โอ้ย
หืม
กดฟรีๆเลยแม่แม่แม่ อู้เลือดฟรีๆ อีนี่เกมยันเด็ด อุ้ยทุกคนมีปุ่มชาร่า edit ด้วย กดไปดิ ชาร่า edit คือปุ่มนี้นะ Frying pan อะไรนี่ Frying pan มันจะเป็นกระทะ อะ Sit on a chair ฮะอ๋อเขาบอกว่า sit on a chair มันทำไม Table เหรอ Table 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 เหรอ มันคืออะไร อุ้ย โอ้ยมีจุดตรงลักพาตัวด้วยนะเนี่ย ส่วนใครใส่ ID ไม่ได้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าถ้าใครใส่ ID ไม่ได้เดี๋ยวสอน ฮะ Table เลย อุ้ย เป็นอาหาร Omelette omelette the rice นี่ omelette the rice คือข้าวนะ ข้าวไข่เจียวหัวไม่ใช่แล้วอ้วน สามารถกินข้าวได้ด้วยกด action แค่กินแค่คำเดียวก็พอละ อีน้องแมว อุ้ย มีปุ่มจุดให้ไปด้วยอะ Do you join bedroom อะฮะ อะเขาแปลว่า เธอต้องการเข้าร่วมห้องนอนหรือ ไหม ฮะ Yes join แปลว่า ใช่เข้าร่วมฮะ ฮะ Don't join แปลว่าไม่เข้า อุ้ย ไม่เข้าอยู่แล้ว ว้าว พาน้องแมวไปด้วย เออกับ come with me หัวบิดมีโอ้ยพูดผิดอยู่ตลอดเวลา ฮะ cat control อะไรอะ control อะไรอะ control วแคลโอ้ยมาไว้เลยรู้คำยาวเกินไปเว้ย มันน่ากลัว คลิปเมื่อกี้เป็นเพลง นะคะ โหลด ID เกมยันเดเละใครจะไปบอกก็บอกได้เลยนะ ฝาแฟนไปด้วย พาแฟนไปด้วยเอ๊ะ ชาล่าอีดิทยังอยู่ แฮปเอ้าจะช่วยอะไรอะ มีแต่ มิสซินมิซอน วาด้า ลาด้าลาด้าแปลว่าแผนที่จะแคล เว เคล โทรหาเหรอฮะ เจปเพนิส ลี ซอน อ๋อครับญี่ปุ่นมันมีด้วยเหรอ ไม่ต้องไปเรียนนะจ๊ะ วันนี้เราลาออกแล้วเนี่ยเขาบอกว่า หาแกล้งแมวเยอะเกินไปเราต้องกดปุ่ม control อะไรวะ เขาบอกว่าไม่เห็นต้องกดปุ่ม control คุณ ตำรวจคะ ตำรวจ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  ตำรวจตำรวจตำรวจดาดาดาบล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 า เอ๊ะมือหงิกไม่แขนหงิก ถูกแล้วนี่ว่า ลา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 มดำ จะพาแฟนไปด้วยนะ ถอกแล้วก็เพื่อคอมมิตมี เพื่อ กด action ไปเลยฮะ action ดิว ดิวสฮ่าแมวมันตายแล้วค่ะ เฮ้ย คิดออกแล้ว นี่ตามมานะ ว้าวบลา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  ว้า โอ้ทุกคนเรามีลูกไม่ใช่เหรออะไรอ่ะ ลาลาลาดำดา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 อุ้ย ดูซ้ายขวาด้วยไม่ต้องดูซ้ายขวาแล้ว ปิดรถไปเลย
ไปกินแล้วเขาอยู่กัน ไว้
อาเด็กเวน ดู
ไปให้เขา
ตะ ไอ ดะ โม ว้าว้า อู้ เอากดอุ้ม กดอึม กดอึมเป็นจาระอีดีเออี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  มอสซาเรลล่าชีส มอสซาเรลล่าชีส เธอต้องปล่อยแมวลง แมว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  แมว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  แมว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  แมวแล้วก็เราลองอุ้มแบบไม่จ้า งอ งอยโอ้ยงอยงอย
พอดีแล้ว
จะอุ้มใครดี
ฉันเคยบอกเธอเมื่อไหร่
มีองไอดานั่นเอง I want to play เอาบลับลับลับ แล้ว ก็จุงมือคนนี้ แมว ว้ายฉันไม่ได้อุ้มเมียว แกหยุด แกหยุดแกหยุดแกหยุด
เอาดา
อะไรวะ
ก็มันเหี่ยฮั่นเบิ้ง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 
ต่อไปว้าย ทุกคน Welcome to my bed shop.
อืม
เออ เออ เออ
ไปกินไปแกะให้หน่อย
โอ้โห
ไปดูให้หน่อย
<coughs> เดี๋ยวพี่เต๋อ
ฟรีเลยเหรอ
ฟรีกินฟรี
ไม่
หลอกหลอก
ยังไงอะ
งั้น หมู ถึง
เดี๋ยวก็
สองอย่างเนี่ยถึงสันคอถึงมันก็ประมาณ100เนาะ
ให้อุ้ม ยูตะไปเลยให้อุ้มยูตะโอ้ย
150
สันคอตัว
อุ้มมิโอะไม่ได้
170โอ้มัน70ปลายกับ70ปลาย
จริงๆ60ถ้าสันคอนะ
60มันยังเป็นแพ็ค
อุ้มยูตะ
ถ้าเราซื้อ ถ้าเราซื้อเขาอะเป็นขีดอะ100
ว้า ได้ผลว่า <laughs>
ซื้อไปได้ไหนเนาะ
ว้าย ว้าย
โอ้ได้เรื่อง ชื่อเขาได้เขาได้เรื่อง
พี่เป็นคนที่ขับรถไม่เป็น
อันนั้นไว้ไปกินเขาอะ ไปมาไปประมาณ
ใจครับ
มัดใส่ถุงไว้
แล้วก็มีรถยนต์อยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่เลยค่ะ เดี๋ยว
เอา
อาบน้ำยัง
ดูก็ตาปุอาบแล้วอาบตั้งนานแล้ว
อาบตั้งนาน
เอออาบตั้งนาน
น้ำมันเกือบลงแน่
แล้ว
ใส่แต่กระถูก ใส่กระดอกเอาค่ะ
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
ถวายสังฆทานมาได้ด้วย
อ้าว
ถวายสังฆทาน
ผู้ชายก็อีกเหรอ
อ๋อเดี๋ยวกับไปถวายสังฆทานกะ
ผู้ชายก็อีก
จะได้ใส่ดอกใส่อย่างนะถวายสังฆทาน อ๋อ
ทุกคนขอโทษด้วยบ๊ายบาย。